สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากการแข่งขันของชมพู่พรพรรณเกิดปราดสังกัดทีมออร์แลนโดวาคิรีซึ่งได้ทำการแข่งขันกับทีมโอมาฮานะคะ ก็เป็นทางออร์แลนโดค่ะ สามารถเอาชนะไปได้ 3-2 เซต แข่งกันแบบ full set เลยนะคะ เป็นไปอย่างสนุกสุดมันแล้วก็ลุ้นกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ในที่สุดนะคะ ชมพู่ก็สามารถบัญชาการเกม เอาชนะคู่ต่อสู้อย่างโอมาฮาไปได้ โอมาฮาเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเหนียวแน่นแล้วก็ระบบทีมที่ดีค่ะ แต่แมตช์นี้ออร์แลนโดก็ไม่ธรรมดาค่ะ จากการโจมตีการทำคะแนน การเสิร์ฟรวมไปถึงการเซตของชมพู่ต่างๆ ลงตัวอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ในคลิปนี้ค่ะต่ายจะพาทุกคนนะคะมาดูว่าผู้บรรยายชาวต่างชาตินั้นเขาจะพูดถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตของไทยเราอย่างไรบ้างนะ ซึ่งในบางช่วงบางตอนเนี่ยต่ายก็หยิบยกมาในช็อตสำคัญสำคัญหรือว่าในช็อตที่ส่วนตัวต่ายชอบนะคะ ก็เลยหยิบช็อตนั้นมาแล้วก็เอาสิ่งที่ผู้บรรยายชาวต่างชาติเขาชื่นชมมาเล่าสู่กันฟังด้วยค่ะ อย่างในจังหวะนี้นะคะเป็นทางออร์แลนโดวาคิรีค่ะเสิร์ฟมา รับนะคะเซตเตอร์ของโอมาฮาจ่ายให้หัวเสาเขาหยอดมาค่ะ รองบอลได้ชมพู่เซตให้ระยะ 3 เมตรตบไปเนี่ยค่ะ ลงเลยนะคะ ในจังหวะนี้ค่ะ ผู้บรรยายชาวต่างชาติค่ะ เขาก็ได้ชื่นชมเอาไว้ว่า her decision making is incredible she read the block so well นะคะ นั่นก็หมายความว่าการตัดสินใจของเธอเนี่ยมันน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะ เธอสามารถอ่านบล็อกได้ดี that high level setting she's control the whole offense นะคะ คือการเซตจ่ายสูงไปให้ในระยะ 3 เมตรหลังแบบนั้นเนี่ย เธอทำได้ดีอย่างมากในช่วงที่มันดูฉุกละหุก ในช่วงที่มันดูขลุกขลักประมาณนี้ค่ะ คือผู้บรรยายชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ชื่นชมชมพู่ในฐานะมือเซตระดับสูงค่ะ เขาบอกว่าชมพู่อ่านบล็อกได้ขาดรู้ว่าควรเซตไปทางไหนควรจ่ายบอลให้ใครค่ะ และในประโยคที่ว่า she's controlling the whole offense นั้นก็หมายถึงเกมรุกของทีมไหลลื่นได้ เพราะสมองของเกมคือชมพู่ประมาณนี้เลยนะคะ ผู้บรรยายเนี่ยก็สังเกตนะว่าชมพู่นั้นไม่ตื่น ไม่รีบไม่ลนเลยนะคะ ยิ่งเกมกดดันชมพู่ก็ยิ่งนิ่งค่ะ เดี๋ยวเราดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าชมพู่นั้นเนี่ยนิ่งอย่างไรค่ะ ในจังหวะนี้นะคะเนี่ยจะเห็นได้เลยค่ะ เพื่อนขลุกขลักอยู่ชมพู่ก็จ่ายแบบสบายๆให้ระยะ 3 เมตรเลยอะค่ะ ลูเปอร์ก็ตบลงไปด้วยความแม่นยำค่ะ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ และในจังหวะถัดมาค่ะ โอมาฮาค่ะ เสิร์ฟมา ลูเปอร์รับนะคะ ส่งไปให้บริทานีเบอร์คอมบี้ค่ะ เซตโด่งๆ สูงๆ แบบนี้อเบอร์คอมบี้ชอบค่ะ แล้วก็ไม่พลาดด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ คือจังหวะที่ชมพู่และบริทานีอเบอร์คอมบี้นั้นประสานงานกันได้ดีมากๆเลยค่ะ และจังหวะนี้นะคะ ผู้บรรยายต่างชาติเนี่ยเขาก็ชื่นชมชมพู่แบบชัดมากนะ เป็นคำชมเชิงว่าเป็นมือเซตระดับผู้คุมเกมประมาณนั้นนะคะ ชมพู่เลือกเซตสูงค่ะ high ball ให้อเบอร์คอมบี้ทั้งที่บล็อกฝั่งตรงข้ามเนี่ยตั้งรอแล้ว ซึ่งมือเซตทั่วไปอาจจะเลือกจ่ายบอลเร็วหรือว่าเปลี่ยนทิศทาง แต่ชมพู่มั่นใจเนี่ยนะเป็นการมั่นใจในตัวเองด้วย แล้วก็มั่นใจในเพื่อนร่วมทีมด้วยนะคะ ผู้บรรยายก็พูดในทำนองที่ว่า she give her hitter time and that's a perfect decision, that's trust, that's chemistry หมายความว่าเธอให้เวลาตัวตีจัดจังหวะเต็มที่ นี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องในจังหวะเวลานั้น แล้วก็เป็นเคมีที่เข้ากันมากๆ ระหว่างชมพู่กับบริทานีอเบอร์คอมบี้ด้วยนะคะ ชมพู่เลือกเซตให้หัวเสาค่ะ เขาจะได้ตีเต็มแรงค่ะ ก็เลยใช้ high ball นะคะผู้บรรยายชาวต่างชาติเนี่ยก็พูดด้วยว่า she reads the situation perfectly เธออ่านเกมขาดก่อนเซตไม่ใช่เซตไปแล้วค่อยลุ้นประมาณนี้ค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ผู้บรรยายเขาชื่นชมชมพู่นะคะ ซึ่งพอได้เห็นหรือว่าได้ยินข้อความแบบนี้แล้วก็ภูมิใจแทนชมพู่เหมือนกันนะคะ ในจังหวะต่อมากันบ้างค่ะทุกคน โอมาฮาเสิร์ฟมาค่ะ รับนะคะ เข้า setter zone จ่ายไปให้แมดดัก แล้วบอลมันก็กระเด็นออกนอกสนามไปค่ะ นี่ค่ะก็เป็นแต้มของออร์แลนโดวาคิรีไปนะคะ ช็อตต่อมาค่ะ เป็นช่วงที่โอมาฮาได้เสิร์ฟนะคะ โอมาฮาเสิร์ฟมา แมดดักรับ ชมพู่เซตบอลเร็วค่ะ จ่ายบอลเร็ว ไปรับทันไหม โอ้โห เฮนส์ยังต่อบอลมาได้ค่ะ ส่งบอลข้ามมาชมพู่จ่ายอีกครั้งนะคะ ให้บริตานีอเบอร์คอมบี้ตีไปหนักๆ เน้นๆ แบบนี้เลยละค่ะ ในช่วงจังหวะนี้แหละนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้บรรยายชาวต่างชาตินั้นเขาชื่นชมเรื่องการกระจายบอลของชมพู่ค่ะ คือกระจายบอลได้หลากหลายจนบล็อกเนี่ยอ่านไม่ออกค่ะ อ่านไม่ทันค่ะ เขาก็พูดมาว่า she spending the ball beautifully, the block has no idea where it's going นั่นก็หมายถึงว่าชมพู่เนี่ยไม่ได้เซตซ้ำทางเดิม หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่เธอจะเซตทางเดิมเนี่ยก็ทำให้คู่ต่อสู้นั้นอ่านไม่ออก จริงๆแล้วลูกแรกที่เธอเซตไปสมมุติว่าเซตให้กับหัวเสาคนหนึ่งอะนะคะ แล้วคนนั้นตีบอลไม่ตาย ถ้ามีโอกาสรุกอีก ชมพู่อาจจะเซตจ่ายหัวเสาคนเดิมก็ได้นะคะ ซึ่ง ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยอ่านไม่ออกค่ะแล้วผู้บรรยายชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็พูดด้วยนะคะว่าบางทีเนี่ยเธอเซตจ่ายคนเดิมคู่ต่อสู้ก็อ่านไม่ออกหรือบางทีเธออาจจะเปลี่ยนทิศทางไปทางอื่นไม่ได้ย้ำคนเดิมนี่แหละเป็นอาวุธที่มีอยู่ในตัวเธอนี่แหละค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะผู้บรรยายก็ชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่าจังหวะที่ชมพู่เหมือนจะทำท่าเซตเร็วแต่เปลี่ยนเป็นบอลข้างหรือมองหัวเสาแต่ปล่อยให้บอลไปข้างหลังเขาใช้คำประมาณว่า she manipulate the block so well นั่นก็หมายความว่าเธอบงการบล็อกได้อย่างเหนือชั้นค่ะ เรามาดูในจังหวะถัดมากันบ้างค่ะ ก็เป็นภาพช้านะคะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะนี่บริทานี อเบอร์คอมบี้ตบไปหนักๆเลยนะคะ โอมาฮาเสิร์ฟค่ะชมพู่เซตจ่ายบอลเร็วนี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะคือการเซตของชมพู่เนี่ยกระจายบอลได้ดีมากอะนะ จ่ายไปให้แคสบราวน์แบบรวดเร็วเลยเมื่อสักครู่นี้แล้วรอบนี้ก็จ่ายให้แมดดักค่ะคือคู่ต่อสู้เนี่ยจะอ่านไม่ออกเลยนะว่าชมพู่จะไปทางไหนกันแน่คือไปทั่วสนามเลยอะแล้วก็ให้อเบอร์คอมบี้ค่ะในที่สุดก็คือเห็นไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่มีซ้ำกันเลยค่ะอย่างที่ผู้บรรยายชาวต่างชาติเขาพูดเลยนะคะว่าชมพู่มีการกระจายบอลที่ดีมากๆค่ะและสิ่งที่ผู้บรรยายชาวต่างชาติเขาพูดชื่นชมด้วยนะคะเขาบอกว่า everyone get touch everyone stay in rhythm หมายความว่าชมพู่เนี่ยคือให้ทุกคนได้เล่นให้ทุกคนได้สัมผัสบอลให้ทุกคนได้มีจังหวะของตัวเองอะนะไม่ได้หมายความว่าจะส่งไปแค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะคือชมพู่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการกระจายบอลทันทีเมื่ออีกฝ่ายเริ่มจับทางได้ผู้บรรยายชาวต่างชาติเขาก็ชื่นชมตรงนี้ด้วยละค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ต่ายเอามาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะเมื่อได้เห็นชาวต่างชาติเขาชื่นชมนักกีฬาสาวไทยแบบนี้เราก็ยิ้มดีใจไปด้วยค่ะแล้วแฟนๆวอลเลย์บอลล่ะคะคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ